เอาละครับบทเรียนต่อไปก็คือนะครับผมจะเป็นหัวข้อนะฮะการสร้างหมุดนะครับผมนะก็นี่นะครับก็คือ ปุ่มตัวนี้นั่นเองนะทุกคนนะครับผม ก็ ส่วนมากลักษณะงานตัวนี้นะฮะก็จะเป็นงานอ่า custom นะหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะก็สำหรับกันชนที่ เราจะเพิ่มแผ่นเลสนะประมาณว่าใส่แผ่นเลสแล้วก็มีการปักหมุดแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้ดูแบบว่าแบบว่าคลาสสิกนั่นเองนะทุกคนนะสวยงามนะฮะ ตามแบบฉบับของรถดำรถสิบล้อนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม อันดับแรกกันเลยนะครับผมนะส่วนใหญ่นะฮะกันชนที่ต้องการปักหมุดนะฮะ จะเป็นกันชนที่ยื่นออกมานะทุกคนนะฮะ ก็เราก็ มาต่อจากตัวเดิมนะเราเลือกเส้น ที่ต้องการจะยื่นออกมานะครับผมนะโดยการกด Shift Alternate นะครับผมแล้วก็คลิก เส้นด้านนอกให้หมดนะฮะแล้วก็ยืดออกมาประมาณนี้นะฮะ อันเดิมนี่ผม ทำไว้ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวก็ยืดออกมาฮะดึงออกมาเลยนะฮะ ตามที่เราชอบเลยนะฮะนี่ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็คือหมุดนะฮะเดี๋ยวผมจะ เริ่มสร้างใหม่เลยเลยกันตัวนี้ก็ซ่อนไปก่อนนะครับผม โอเคอันดับแรกนะฮะเราก็ อ่าจะสร้างเส้นก่อนนะเส้นที่ เขาเรียกอะไร reference นะฮะว่ามันต้องวิ่ง อ่าไปเส้นตามเส้นนี้นะฮะตัวหมุดที่เราจะปักนะครับผมนะโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็เราจะ reference ตามที่ เส้นของ กันชนนี้เลยนะ โอเคกดแท็บนะครับผม แล้วก็เราเลือกเส้นที่เราเลือกเมื่อสักครู่ได้เลยนะโดยการกด Shift D นะฮะ แล้วก็คลิกเมาส์ ซ้ายหนึ่งครั้งนะเป็นการอ่าก็ ประมาณว่า duplicate นะฮะนี่นะจะได้เส้นออกมาแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้จากนั้นเรากด P นะตัว P บนคีย์บอร์ดนะครับผม นี่แล้วก็เลือก อ่า selection นี้เลยนะครับผมเป็นการแยกชิ้นงานออกจากชิ้นเดียวกันนะฮะ นี่สังเกตว่าเราแยกแล้วนะทุกคนนะ นี่เราก็จะได้เส้นนี้เราก็มาเรียงเส้นนะฮะให้มัน ว่าเราต้องการปักหมุดอยู่ประมาณไหนนะฮะผมว่าประมาณนี้กำลังโอเคนะขอบขอบนี้ นะฮะนี่ได้แล้ว จากนั้นเรากด slap นะฮะเพื่อที่จะแยกชิ้นงานออกไปทำให้มันสะดวกนะครับผมกด slap ที่บอร์ดนะฮะ หนึ่งทีนี่ จากนั้นพวก modify ที่เราไม่ได้ apply มันก็ติดมาด้วยทุกคนนะเราลบทิ้งไปเลยกากบาททิ้งไปเลยฮะ นี่เราก็จะใช้ อ่าเราจะทำแค่ข้างเดียวนะฮะเพื่อที่มันจะ ง่ายต่อการ ง่ายต่อการ ทำนะฮะ ทำข้างเดียวได้สองข้างง่ายๆทุกคนนะประมาณนี้นะฮะ ก็หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะให้เส้นมันเฉลี่ยเฉลี่ยนะฮะจุดตัวนี้นะฮะให้มันเฉลี่ยกันนะฮะ โดยการ อ่ากด A นะฮะเลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกขวานะ ใช้คำสั่ง Loop Tool นะฮะ ตัว Loop Tool นี่ถ้าโปรแกรมเดิมจะไม่มีนะเราต้องเข้าไปที่นะฮะ ไฟล์ตรงนี้ครับผมแล้วก็ มาตรงที่ Edit นะแล้วก็ Performance นะครับผมนะ กด Search หาคำว่า Loop Tool เลย L O O P นะฮะ ก็ติ๊กถูกนะฮะ คำสั่งตัวนี้ก็จะให้เราใช้งานได้นะครับผม อ่ากากบาทออก กด A เลือกทั้งหมดคลิกขวา Loop Tool เลือกอ่า Relax นะ นี่จะได้เส้นที่อ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะฮะ ทำการเพิ่ม Subdivide ก่อนทุกคน ให้มันมีจุดเยอะๆก่อนนะเพื่อที่จะเฉลี่ยแล้วมันจะ เท่าๆกันนะนี่ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Loop Tool เลย Relax นะฮะ เดี๋ยว อ่ากด Relax หนึ่งทีแล้วก็กด คำสั่ง Spec นะครับผมนะฮะนี่เราก็จะได้เส้นที่มัน ทีทีเฉลี่ยแบบเท่าๆกันทุกคนนะประมาณนี้นะฮะนี่เลยนะ หลังจากนั้นนะเราก็ทำการ convert ไฟล์นะฮะให้ไฟล์ตัวนี้เนี่ย สังเกตว่าไอ้ สี่เหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยมแบบนี้เป็นไฟล์แบบ ไฟล์ปกตินะฮะที่ผ่านการ อ่าเขาเรียกอะไรอะ apply หรืออะไรไปแล้วยังไม่มีการ modify นะครับผมนะ เราก็เลือกที่เส้นครับผมคลิกขวาแล้วก็มา convert to นะ convert to เราเลือกเป็น curve นะครับผมก็คือเป็นเส้นนั่นเองนะฮะสังเกตดูว่าถ้าเราอ่า convert แล้วจะเป็นเส้นแบบนี้นะโค้งๆนี้จะเป็นเส้นนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมเอาไว้ใช้งาน ต่อไปนะครับผมโอเคเราได้เส้นที่เรา ต้องการให้อ่าหมุด นะฮะเป็น reference แล้วเนาะนะฮะ จากนั้นเราก็ สร้างหมุดขึ้นมานะครับกด Shift A นะฮะเพื่อที่จะ add คำสั่งมาเลือก Cycle นะครับผม ก็เลือก เลือก vertex ที่สิบนะครับผมพิมพ์ไปเลยหนึ่งศูนย์นะครับผม จากนั้นนะฮะกด ตกลงนะฮะกดแท็บ หนึ่งที กด F เพื่อสร้างแผ่นนะครับผมขึ้นมาแล้วก็กด I ครับ เพื่อที่เราจะ insert เข้ามานะครับผมแล้วก็ ดึงขึ้นนะหมุดลักษณะหมุดก็คือแบบนูนๆนั่นเองนะฮะนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เส้นล่าง ประมาณนี้ทุกคน ขึ้นมาหน่อยแล้วกันเพื่อที่จะมันจะดูนูนนะฮะเวลาเราทำจะได้ง่ายนะ อ่ะจากนั้นกด S ย่อสเกลนะฮะให้มันเล็กลงนะครับ หลังจากที่เราย่อเรียบร้อยเราคลิกขวาแล้วก็ shade smooth นะเพื่อที่มันจะเนียนนะ กด Shift A นะฮะเพื่อ Apply Scale นะฮะประมาณนี้อ่าได้แล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็มา ใช้คำสั่งเพิ่มจำนวนนะฮะโดยที่มาที่ Add Modify ก็คือ Array นั่นเองนะฮะนี่ ผมลองใส่ไปสัก ห้าสิบ ชิ้นก่อนแล้วกัน นะฮะ ประมาณนี้ระยะห่างก็เป็นเลขหนึ่งก่อนนะ จากนั้นนะฮะเราก็จะ ให้ตัวหมุดนี้วิ่งรอบตัวนี้นะครับผมนะฮะโดยใช้คำสั่ง อ่า curve ตรงนี้ครับผมนี่แล้วก็ เลือกนะฮะ ชื่อ curve ก็คือ plane ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะ เราคลิกตรงนี้ได้เลยนะถ้ามันมีแค่อันเดียวนะมันก็จะโชว์ให้เราตรงนี้เลยปุ๊บ นี่มันก็มา มาวิ่งตามเส้นให้เราเลยฮะหลังจากนั้นเนี่ยผม เราก็มาเลือกแกนให้มันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แกน x นะถูกต้องแล้วนะฮะจากนั้นนะครับผม สังเกตว่ามันจะใหญ่ล้นเวอร์เลยทุกคนนะแล้วก็กด S ย่อสเกลได้เลยนะฮะ ค่อยย่อ ตัวนี้มันติดกันนะฮะเรามาปรับที่ array นะฮะระยะห่างเลย เราต้องการเท่าไหร่ เรากด S ย่อสเกลไปก่อน เพื่อให้ได้จุดที่เราต้องการนะฮะ ระยะห่างสอง สังเกตว่า มันไม่ได้อยู่ในแนวเส้นนะเราสามารถขยับแกนได้นะครับผมนี่แกน Y ดึงเข้ามา อยู่แนวเส้นเราแล้วนะฮะนี่นะครับผม แล้วก็ แกน X มันล้นออกมานะฮะเราก็สามารถดึงได้ กด S ย่อสเกลลง เล็กลงนะฮะ ดึงกลับดึงกลับ <laughs> อ่ะสมมติว่าพอใจประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตัวหมุดนี่มันไม่ไม่ถึงขอบนี่เราก็มาเพิ่มจำนวนเอาเองนะฮะเราคลิกนี้มันจะเพิ่มทีละอันนะครับ อืม เราใส่อันนี้ผิดข้างหรือเปล่าคำสั่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง x ลบนะฮะ เวลาเราเพิ่มมันต้องวิ่งออกมาแบบนี้นะ อ่าแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมหมุดมัน ไม่หงายนะครับผมแล้วก็ กด R เพื่อที่จะ rotate ได้เลยกด R Y นะครับผม R X น่าจะเป็น R X นะ อืมเดี๋ยวขอ Set Origin ก่อนนะครับผม นี่ให้มันมาอยู่ตรง Origin นะครับจะได้ทำงานง่ายนะฮะ กด R Z หรือไม่ใช่ครับผมกด R X นี่ก็ไม่ใช่นะ R Y หรือเปล่าอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ เราต้องหมุนตรงไหนเอ่ย แต่ผมลองกด กด A เลือกทั้งหมดกด R X ลองเป็น R X เก้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ออกจาก Edit Mode อ่ะสังเกตว่า มันหงายถูกต้องตามที่เราต้องการเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ พอเราได้ หมุดตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมนะเราก็ สามารถ เราก็เปิดนะฮะ ตัวกันชนขึ้นมานะครับผมดูว่า เราพอใจไหมหมุดประมาณนี้นะฮะ แต่ผมมองว่ามันดูใหญ่ไปนะ คลิกที่ตัวหมุดแล้วก็กด S ย่อสเกลลงอีกนะฮะ Add Origin นะครับผม เราดึงแกน ให้มันถูกนะทุกคนนะ เราก็ดูเอา ต้องปรับแต่งไปเรื่อยนะครับผมพอเราย่อสเกลนะฮะ งานมันจะหดลงต้องเพิ่มเอานะฮะ ตกที่ประมาณเจ็ดสิบสามนั่นเองโอเคเราพอใจแบบนี้แล้วนะฮะจากนั้นเราก็ ทำการ apply เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาปรับทีหลังนะครับผมนะอ่า apply แล้วก็เส้นนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ กด delete ออกได้เลยครับผมนี่ เราก็จะได้หมุดที่เป็น แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราสังเกตว่าตัวนี้มันหมุนทางไม่ถูกนะเราก็ ทำการหมุนเองเลยนะฮะง่ายๆครับผม กดเลขเจ็ดดูด้านบนนะฮะ เป็นตรงนี้นะแล้วก็เรากด X-ray นะฮะเพื่อที่จะเห็น อ่าเพื่อที่จะเราครอบมันจะครอบได้ทุกอันนะครับผมนะนี่ กดเลขเจ็ดดูด้านบนนะสังเกตว่านี่เส้นนี้ผมจะครอบได้แล้วนะฮะกดเลขเจ็ดดูด้านบนนะเราก็ค่อยหมุนเอาแต่งเอานะ กด R นะครับผม rotate แล้วก็ดึง ให้มันแปะตรงขอบอันนี้พอดีนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ดูด้านข้าง โอเค เรียบร้อย ออกจากเอ็กซเรย์นะ เพื่อที่จะดูผลงานนะฮะ นี่ครับผม ก็เรียบร้อยไปนะฮะ ในส่วนบางชิ้นที่มันลอยๆ ดูเหมือนลอยๆนะ แล้วก็ตกแต่งเอาแล้วกันทุกคนนะครับผม เพื่อความสวยงามสมจริงนะฮะ อย่าลืมกดเอ็กซเรย์ด้วยนะ เวลาเราครอบมันจะครอบ อ่า ทะลุไปเลยนะ ถ้าเราไล่ curve ดีๆตอนแรกนะฮะ มันก็จะไม่ต้องมาปรับอะไรเยอะนะฮะ แต่ตรงไหนที่มันลอยแล้วก็ปรับลงหน่อย เพราะมันไม่ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กดเลขหนึ่งนะครับ ครอบเลย แต่งเอาแล้วกันนะ ประมาณนี้ งานสมจริงก็ต้องคู่กับการใช้เวลานะฮะ <laughs> นี่พอเราได้ข้างหนึ่งที่มันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะฮะ เราก็ทำการ mirror ไปเลย คลิกที่ตัวหมุด modify mirror ไปเลยครับผม นี่ได้สองข้างเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ apply ไปเลย โอเค หัวข้อการสร้างหมุดก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เจอหัวข้อต่อไปก็ได้เลยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมกดเซฟด้วยนะ Ctrl S นะครับผม ปุ่มลัดนะฮะ เซฟบ่อยๆทุกคนนะ เพื่อที่ถ้ามันเด้งขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันไปหัวข้อ เอ่อ เจอกันใหม่หัวข้อหน้านะครับผม